สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกันอีกนะคะ เช่นเคยวันนี้เรามาอ่านพระสูตร ชื่อว่านิพพานอันบุคคลเห็นได้ยาก ชื่อว่านิพพานอันบุคคลเห็นได้ยาก ไม่มีความน้อมไป เพราะว่านิพพานนั้นเป็นธรรมชาติจริงแท้ อันบุคคลเห็นไม่ได้ง่ายเลย ตัณหาอันบุคคลแทงตลอดแล้ว เพราะรู้อยู่เห็นอยู่ จึงไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้ว เมื่อความหวั่นไหวไม่มี ปัสสัทธิย่อมมี เมื่อปัสสัทธิมีความน้อมไปย่อมไม่มี เมื่อความน้อมไปไม่มี การมาและการไปย่อมไม่มี เมื่อการมาและการไปไม่มี การจุติและอุบัติย่อมไม่มี เมื่อการจุติและอุบัติไม่มี อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสอง นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ จบแล้วนะคะ พระสูตรนี้สั้นๆง่ายๆ แต่ได้ใจความนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ปฏิบัติความเพียรกันนะคะ วันนี้ปานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในพระสูตรหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ